คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะเอาวันนี้เรามากันในเกม THE GREAT iCESCAPE นะคะโอ้ยอ่านถูกไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะทุกคน ใครอ่านถูกก็อย่าลืมบอกเจ๊ขวัญด้วยนะ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้วยเด้อ ตกภาษาอังกฤษอย่างแรงนะ โอเคมาไปเล่นกันเลยนะทุกคนไปกันโลด โอ้ยเกมมันน่ารักเกินปุยมุย่า มีสรรพสัตว์ทั้งหลายใต้ทะเลนะคะ โดนแช่แข็งอยู่นะ เรามากับทุน 1,000 บาทกับเบ็ด50นะทุกคน อุ้ยเป็นแหลกๆนะทุกคน มันเป็นแหลกๆนะ แหลกๆนี่ต้องแจกหรือเปล่า เอ้ย ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ เป็นค่ายเกมของ PG สล็อต นะคะ หรือว่า PG สล็อต ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะ ใครสนใจนะ สามารถเข้าไปทดลองเล่นนะคะ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ทดลองเล่นฟรีเด้อ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำนะจ๊ะ เอ้ย มันแตกไปหมดแล้วเมื่อกี้มันโดนแช่แข็งทุกคน รอบนี้580 บาท ยั่วบักแล้วเนี่ยบักแล้ว ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ มันแตกไปแล้วครึ่งหนึ่งทุกคน แตกอีก แตกให้หมดอย่าให้เหลือ ถ้ามันมีการแตกนะคะ อุ้ยมันมาอีกแล้วทุกคน ทุบอีกแล้ว ทุบคูณนะ คูณนะ ยังไง โบนัสรีอะไร รีสปิน โบนัสรีสปิน แตกหัว600 1,200 ดอกนี้ เฮ้ย แม่เจ้า สะสม อะไรก่อน สะสมนะทุกคน รีสปิน ฟ้าไป 20 คูณ 2 40 บาท โอ้โห สะสมไป สะสมไป เฮ้ย มันดีนะเกมนี้มันโอเคเลยนะทุกคน ป้าไป เป็นการสะสมนะ อีกนัดหนึ่งลูกแตก มันต้องอย่างนี้ ปึ๊บ ปรับไป ปั๊บไปอีกหนึ่ง โอ้ย ดีงามนะ โอเค ไม่แตก แตกคิว คูณไปที่เท่าไหร่แล้ว ดูไม่ทันนะเมื่อกี้ ไปลูกอีก2 แตกไปอีก2เร็ว โอ้โห ไม่ได้นะทุกคน 1,640 กับดอกนี้นะ ก็โอเคอยู่นะทุกคน เฮ้ย มันไวดีนะ แจกไวดีนะทุกคน ไม่ว่าจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปนะ ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าฟันนะ <laughs> โอเคทุกคน อ่ะ มา1,000นะ ได้กลับไป 1,727 บาทก็พอแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ